ดูเข้าสู่อารีนาในเกมแรกนะฮะมาดูว่าวันนี้ในเกมนี้ประเทศไทยจะเล่นได้ดีขนาดไหนเนาะเพราะว่าเกมแรกเรามาไม่ทัน แล้วก็มาดูกันว่าจะสนุกหรือเปล่าและจะมันแบบไหนจะเล่นแบบไหนดีกว่าจะเล่นแบบไหนอันในฝั่งประเทศไทยฝั่งสีแดงนะประเทศไทยฝั่งสีแดงนะครับเป็นกูซิออนนะครับกูซิออนเลนกลางครับแล้วก็ jungle เนี่ยเป็นราเซนลอสนะประเทศไทยนะครับในฝั่งของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยก็มีนอเมริซ่าเนี่ยชูครับเฟดลินครับโอ้แล้วก็ฝั่งของเกาหลีใต้โนวาเลียแฟนนีแล้วก็เอ็กซ์บ็อกกับบรูโน่และคูฟราครับเปิดมากระโดด first blood ไปก่อนเลยครับ เปิดมาก็ โดน first blood ไปก่อนครับนี่ครับดูตรงนี้ได้เลยครับ โนวาเลียครับ เอซ่ารีคอร์ครับคูฟราครับมีชาเรนเราเวนเจอร์ครับงัดใส่กูซิออนของประเทศไทยประเทศไทยไม่ไหวครับตรงนี้เลือกที่จะออกมาเอ้าแล้ว flicker ไปล้วงเลยครับไม่สนใจใครครับโนวาเลีย โนวาเลียเก็บกูซิออนออกไปได้เด็กไทยอย่างลาเซลอสครับ แต่โนวาเลียแก damage poke ดีมากครับ สอบเรา2 ทุ่มตรงครับสอบเรา2 ทุ่มตรงครับ ตอนนี้เรามาพากเกมแรกครับย้อนหลังให้ดูครับใครที่ดูไม่ทันนี่ครับมาดูพร้อมๆกันเลยครับ ลานเซลอสครับเก็บคีปป่าทันทีครับ เลือกที่จะเอาเรื่องของการเงินก่อนครับและด้านบนนี่คูฟรากดบอชบอลครับเบรกผู้เล่นของประเทศไทยไว้ เมลิซ่ายิงใส่ดรอบัตเตอร์เฟดลินก็คอยคุมโซนให้ครับเฟดลินตัวนี้นี่ต้อง roam ให้หนักๆครับในเลนบนครับไม่งั้นเด็กไทยจะเล่นลำบากครับ บรูโน่ตีใส่โอ้ยแล้วคูฟราก็ไปชาร์จใส่เมลิซ่าแล้วคูฟราเก็บเมลิซ่าไป 3-0 ทันทีของเกาหลีใต้ครับลาเซลอสเลือกที่จะเล่นต่อครับแล้วเข้าไปตีใส่คูฟรามาลาเซลอสครับเก็บคูฟราออกไปได้ เดินมา gank ได้ดีครับลาเซลอสของประเทศไทยครับรีบฟาร์มรีบเกรีบ gank ครับ แหมตอนนี้อยู่กับผมดรมายครับกับเกม Mobile Legends ครับในการเจอกันของประเทศไทยกับเกาหลีใต้ครับ ตรงกลาง ยัง เป็นเลนของเกาหลีใต้ครับโอ้ยแล้วกูซิออน combo สวยครับฟลอสใส่โนวาเลียครับ กดพอดีไฟครับใส่โนวาเลียไปครับดิ้นหลุดยากครับมันจะเป็นคอปของกูซิออนทันทีครับก็เป็นกูซิออนที่ได้โนวาเลียไปครับ กูฟราครับ เหมือนจะเห็นนะว่า ฝั่งของประเทศไทยเนี่ยเอาเต่าอยู่ครับเอ็กบอกต้องรีบมาเลยครับ เนี่ยลาเซลอสชูก็ standby ครับมีแอสตราโคของโนวาเลีย เดินกันวุ่นวายเลยโอ้โหแล้วเป็นทางด้านของประเทศไทยที่เข้าไปเจอก่อนครับเข้าไป flicker มาตบอัดกันมาเลยกลายเป็นกูซิออนที่ได้เอ็กบอกออกไปแฟนดีซิลเคเบิลบอชิบอลของคูฟราเบรกผู้เล่นของประเทศไทยไว้ครับลาเซลอสเข้าไปสไลด์ยาวๆลาเซลอสเก็บโนวาเลียคูฟ้าต้องถอยลงออกไป โอ้ปล่อย object ให้กับประเทศไทยครับ เลือกที่จะให้ เฟดลินนี่ยืนค้ำให้ครับต้องรีบตีเลยครับ3 นาทีที่การเงินเด็กไทยก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่ครับ อยู่ตรงนี้กับเกม Mobile Legends ครับโอ้โหและลาเซลอสครับได้เต่าเรียบร้อยครับ ใครที่เข้ามาก็ทักทายเข้ามาได้ครับ เดินเกมกันต่อครับประเทศไทยกับเกาหลีใต้ โดน combo ของกุซอนเข้าไปแล้วหลวงได้สวยด้วยครับโอ้กุซอนประเทศไทยเก็บบรูโน่ไปครับเสียนักยิงครับฝั่งของเกาหลีใต้คูฟ้าโดนป่วนมาแต่ต้องใช้แอนด์สกิลเพื่อผลักดันประเทศไทยออกไปก็ flicker ถอยไปแล้วแล้ว damage ของเกาหลีใต้ไม่พอลาเซลอสจะเข้าไปเอาโนเลียแอตทรโคเปิด map ก่อนแล้วเป็นแอตทรรีคอร์ตามนะครับไม่โดนลาเซลอสครับ พูดแต่ว่าเฟดลินเองก็เจ็บหนักครับเด็กไทยครับและเรียบร้อยครับแฟนนี่เก็บเฟดลินออกไปกูซิออนล้วง steal kill เก็บแฟนนี่ออกไปได้แลกกันไปคนละช็อตต่อช็อตครับ2 assassin ของประเทศไทยครับแล้วลาเซลอสต้อง ใช้ความผิวแต่ skill มันไม่ทันครับ โอ้จะหลบไม่ได้ครับลาเซลอสครับ กูซิออนครับตัดมาในเลนล่างเสีย X บอกให้กับชูประเทศไทย ทำได้ดีครับในเลนล่างครับเด็กไทยครับ ด้านบนเมริซ่ายิงใส่ tower ชิวๆในเลนบนครับแต่ว่าเริ่มที่จะต้องระวังมากขึ้นเพราะแฟนนี้นี่เผลอไม่ได้ครับจะเข้าไปเล่นแต่กูซีออนเดียวจะไปเอาคูฟร่าครับเฟดลินไปเห็นรีคอในป่าแต่ตามไม่ทัน โนวาเลียจ่าย skill เช็คพุ่มครับอู้แล้วแอตทรายโก้ก็เปิดมาพร้อมกับแฟนนี้ครับสติลเคเบิล แต่ก็ต้องพยายามเล่นแบบ play safe ด้วยครับเพราะว่าถ้าไปพลาดแบบนี้บ่อยๆเนี่ยจะเข้าทางของประเทศไทยครับ แล้ว flicker ยิงเลยครับอู้อีกทีเดียวเท่านั้นครับแล้วคูฟ้าเก็บงานครับ เคลียร์เมลิซ่าออกไปครับเกาหลีใต้ โอ้ต้องเอาใหม่เลยครับตอนนี้ครับเดินเกมกันใหม่เลยครับประเทศไทยครับ เฟดลินเคลียร์ลีโทครับ เอาลีโท เพื่อเพิ่ม vision ในการมองเห็นครับ tower ในกลางของเกาหลีใต้ก็เริ่มที่จะแตกก็เริ่มที่จะโดนดันอย่างต่อเนื่องเนี่ยส่วนด้านบนเองก็2 assassin เลยครับไปเล่นแล้วไปล้วงตัวบางก็ทำได้ดีด้วยครับทั้งกูซิออนทั้งลาเซลอสเดียบ เฟดลินเข้าไปป่วนบูบัฟแล้วอันเดอร์เบสกิลใส่แฟนนีครับโอ้แล้วแฟนนีรอดจากปาฏิหาริย์ครับเฟดลินกวนป่าของแฟนนีครับเกาหลีใต้เล่นไม่ได้รีบมาเคลียร์ blue buff ของเกาหลีใต้ทันทีครับลาเซลอส เอ็กบอกเผายาวๆครับ ประเทศไทยดันมาจะเล่นแล้ว combo เข้าไปกดแช่แข็งตรงนี้แล้วได้ด้วยครับเมลิซ่าเก็บโนเดียวไปเมลิซ่ายิงใส่ดอบัสเตอร์บูโน่เก็บหน้ากูซีออนแล้วตามน้ำมาพร้อมกับเฟดลินที่เคลียร์บูโน่ไป โอ้บุกโหดมากครับดันกันโหดจริงครับเด็กไทยครับ โอ้ประเทศไทยนี่ดันกันโหดจริงครับในเกมนี้ครับ คูฟราครับชาเรเรเจอร์มีโกเวของเมลิซ่ายิงสวนใส่ดอบัสเตอร์3คนของประเทศไทยไล่ยาวๆแล้วพลิกกลับมาเป็นลาเซลอสที่เก็บคูฟราไปลาเซตี้ของ Xbox ครับทำได้เพียงแค่เคลียร์ wave ครับโอ้แฟนนีเองก็ Steel Cable มาแล้วครับแต่ลาเซลอสเหมือนอยากเล่นครับแล้วบึไม่ได้นั่นของ Xbox ครับแล้วไปโดน steal kill จากโนวาเลียครับ โอ้โนวาเลียเก็บลาเซลอสออกไปครับ ไทยกับเกาหลีใต้ครับนี่ครับ เกม ที่เดือดจริงๆครับเกมนี้ครับ โอ้ต้นเกมเนี่ยเด็กไทยก็โดนกด คือตอนต้นเกมเด็กไทยที่โดนกดบ่อยมากครับแต่ว่าในช่วง เนี่ย5 นาทีขึ้นไปเนี่ยโอ้เริ่มที่จะเป็นของประเทศไทยบ้างครับ แล้วแฟนนีเกมนี้เนี่ยไม่ได้ buff ด้วยครับจะเล่นลำบากเลยครับเพราะว่าโดนป่วนป่าหนักเกินไปครับ ตอนนี้ก็ต้องดูเลยครับว่า จะปิดเกมแบบ ต้องถามว่าประเทศไทยจะปิดเกมยังไงครับ การที่เล่นกันเดือดขนาดนี้ครับจะดันในเลนล่างจบไปหรือเปล่าครับหรือว่าจะ all fight หรือรอ object ครับ ตอนนี้เนี่ยต้องปรึกษาหารืออะไรครับโอ้โหแต่ว่าคูฟราครับไปเบรกครับโดนทอร์เรนส์แลกครับจะเล่นชูให้ได้เสีย flicker ไปอ่ะ กูซิออนครับ เดินประคองมากับราเซลอสครับตอนนี้ทำได้เพียงแค่ฟาร์ม creep อยู่ในป่าฝั่งของตัวเองครับในป่าเกาหลีใต้ เข้าไปไหลยาวๆครับลาเซลอสไวกว่าเยอะครับโอ้แล้วลาเซตี้ของ Xbox จะไปสวนครับกูซีออนเก็บเราของ Xbox ออกไปประเทศไทยยังไม่จบครับในล่างเด็กไทยฝั่งสีแดงนี่โถมกันนำเกาหลีใต้อย่างต่อเนื่อง ชูต้องรีบมาเคลียร์ wave ตัด wave ทันทีครับนี่ครับดัน tower ยาวๆครับด้านล่างครับ อู้แล้วเมลิซ่าเองก็ฟรีด้วยครับแบบนี้เนี่ยคือทำให้เมลิซ่าเนี่ยหาเงินได้ง่ายแล้วก็อาจจะเกิดได้ไวกว่าครับด้านล่างเสียแฟนนีไปอีกแล้วครับ โอ้เล่นกันดีจริงครับประเทศไทยครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยและนี่คือเกม Mobile Legends เนี่ยในศึกของประเทศไทยกับเกาหลีใต้ครับ ตรงกลาง วางดักไว้ก่อนเลยครับแล้วดูเมลิซ่าไม่สนใจใครครับยิงใส่ tower creep ตามเข้ามาด้านหลังกับ4คนของเกาหลีใต้ โอ้ดูครับ4คนของเกาหลีใต้ต้องกันอะไรครับ เด็กไทย จะเอาชนะเกาหลีใต้ ได้ไหมเดี๋ยวดูกันเกมนี้ เป็นลิด ผลักดันผู้เล่นของเกาหลีใต้ครับโอ้ยแล้วเข้าไปเจอโกเวของลิซ่ายิงสวนมาเก็บผู้เฝ้าไปครับผู้เป็นฝั่งของเกาหลีใต้ที่ไปพลาดครับแล้วประเทศไทยครับไปเล่นต่อแล้วเป็นกูชอนกับโนวาเลียบูโน่เก็บกูชอนออกไปแฟนนีเข้าไปทอร์โดซ้ายครับแต่เฟดลินแข็งแกร่งเฟดลินยังไงเฟดลินเรียบร้อยไปโอ้แล้วแฟนนีเอาเฟดลินไม่ลงครับแล้วแฟนนีงานจะเข้าครับลาเซลอสเจอแฟนนีแล้วปิดชีพแฟนนีไปได้แล้วกลายเป็นประเทศไทยที่นำมาครับในเกมนี้ครับ โอ้ทำได้ดีเลยครับแล้วเฟดลินรอดครับคนดูบอกรอดได้ยังไงครับ โอ้โหรอดได้ยังไงครับนี่ครับรอดได้ยังไงครับ เคลียร์ creep แล้วครับตอนนี้เมลิซ่าโอ้เหนียวจัดเลยครับเฟดลินเนี่ย นี่ครับ โอ้โหพยายามที่จะปาดเล่นกับเฟดลินครับแต่มันไม่ไหวครับ ใครจะไปรู้ครับว่าจะหนาขนาดนั้นครับเอาครับตอนนี้บินไม่เข้าแล้วครับแฟนนีครับประเทศไทยเปิดหลอดนั่นดิ เมลิซ่าเคลียร์หลอดก่อนเลยครับ ก็ตามคาดแล้วประเทศไทยได้เปรียบขนาดนี้ครับได้หลอดแน่นอน ลาเซลอสเก็บหลอดออกไปครับ เมลิซ่า ตัวที่ได้ฟาร์มเต็มเต็มอิ่มๆเลยครับเมลิซ่าครับนี่ครับ การเงินนี่ 8,200 ครับเมลิซ่าครับ item ก็3ชิ้นแล้วครับ โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับหลอดมาในเลนบนแล้วครับตอนนี้เกาหลีใต้ต้องรับเกมบุกของประเทศไทย โนวาเลียครับแอตไรก็คูฟรา ชาร์จทันทีในเลนกลางครับชูทางขวาหาตัวเปิดอยู่ครับพูดแล้วเอ็กบอกไปแหลมขนาดนี้อันตรายครับเกาหลีใต้ต้องถอยออกไปแฟนนี้ดึงซิลเคเบิลมาแต่ damage ของประเทศไทยมันแรงเหลือเกินแฟนนี้ดิ้นไม่หลุดเลยครับ โอ้แฟนนี้ครับเล่นยากเลยครับตอนนี้ครับ หลอดก็กำลังจะมาครับเด็กไทยกำลังจะปิดเกมเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ตรงกลางมี X บอกด้านล่างกูฟราครับส่งบูโน่ไปเคลียร์เลนครับ นี่ครับแล้วตีบ้าเลยครับหลอดครับ โอ้เด็กกูซิออนยังมาไม่ทันครับ เฟดลินเคลียร์ wave ล่างและตรงกลาง wave กำลังดันครับจัดการ creep กันอย่างรวดเร็วเลยครับเกาหลีใต้ครับ โอ้ดูครับจัดการอย่างเดียวครับแล้วลาเซลอสหลูงานกว่าครับไปหลบด้านคูฟราแต่ด้านบนแฟนนีโดนด้านของเมลิซ่าเกี่ยวไปประเทศไทยกำลังจะปิดเกมเกาหลีใต้แล้ว The Way of Dragon เตะเข้าหน้าเสียด้านของบูโน่เอ็กซ์บอกลาซิตี้ใส่โกเวของเมลิซ่าครับดับคิวจากโนวันเลียเก็บไปออกไปแล้วลาเซลอสปาดมาพ่อกูชอนลาเซลอสเก็บคูฟราออกไปได้ครับ โอ้โหแล้วโนวันเลียครับแม่นจัดครับไปยิงใส่กูซีออนครับ โอ้แอชชาลีคอหายเลยครับ wave creep ในเลนกลางให้เอ็กซ์บอกเคลียร์อะไรครับ โอ้โห แฟนนี้นี่บินไม่ไหวครับลาเซลอสจะต้องถอยลาซิตี้จาก Xbox ระเบิดเข้าไปแล้วน่าจะไม่รอดครับเป็น Xbox เก็บคุณดาวราเซลอส โอ้หลายๆจังหวะหลายๆสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมัน ลำบากเหลือเกินครับในการขึ้นบ้านของประเทศไทยครับ โอ้แล้วเหมือนเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะเดฟได้ดีด้วยครับ กูฟ้าเองก็ชาร์จได้สวยครับ เนี่ยตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ จะโดนเกาหลีใต้สวนหรือเปล่าครับ เพราะว่าเกมที่ผ่านมานี่เกาหลีใต้ดุมากครับโอ้ประมาทไม่ได้ครับประเทศไทยครับ เฟดลินครับรอประคองด้านหลังครับกูซิออนมากับเฟดลินครับเนี่ยแอตทรารีคอร์เช็คทันที กูฟรายครับทรเรนเจอร์ครับโอ้ยแล้วไปโดนกูซิออนครับงานยาวเลยครับราเซตี้ของ Xbox เข้าไปกูซิออนไม่รอดครับเป็น Xbox เก็บกูซิออนไปแฟนนี้เข้าไปปาดสตีลเคเบิลแอนนิเมสกิลจากเฟดลินแล้วกลายเป็นแฟนนี้เก็บเฟดลินออกไปได้ โอ้โหดูครับ13 นาที15-21แล้วตอนนี้ประเทศไทยลำบากแล้วครับเด็กไทยลำบากเลยครับโอ้แล้วเป็นเกาหลีใต้ที่ได้เปรียบเลยครับตอนนี้ครับไปพลาดเดี๋ยวแล้วคูฟ้าแกชาร์จสวยด้วยครับนี่ครับ โอ้โหดูครับชาร์จสวยจัดเลยครับนี่ครับชาร์จสวยจัดเลยครับคูฟร่าครับ อู้เกาหลีใต้จะสวนเอาครับแล้วหลอดนี่ครับลาเซลอสเองต้องดึงออกมาครับ โอ้หลอดเกิดมาลาเซลอสต้องโชว์ความผิวครับลาเซลอสปาดมาแอสทรอยโกมีเมลิซ่าเข้าไปครับจะเป็นการ steal ของประเทศไทยหรือเปล่าคูฟ้าเข้าด้านหลังเมลิซ่าแล้วเป็น Xbox ที่ลาซิตี้เสริม damage ไปโทวาเลียเก็บเมลิซ่าออกไปได้บรูโน่ตีมาลาเซลอสไปขโมยหลอดของเกาหลีใต้โอ้เหลือจะเชื่อครับลาเซลอสทำได้ยังไงครับลาเซลอสไปขโมยหลอดครับแต่บรูโน่เก็บกุซอนลาเซลอสเก็บแฟนนี่แล้วลาเซลอสจะไล่เก็บต่อหรือเปล่าแล้วเฟดลินเก็บร่างของบรูโน่เฟดลินเข้าไปแบบ skill ไม่โดนครับแต่ในป่ามีผู้เล่นของเกาหลีใต้อยู่คูฟ้าต้องถอยลงไปลาเซลอสปาดหลบ damage มา The Way of Dragon ของชูเก็บทางด้านของฟังโก้เอาทางด้านของคูฟ้าไปได้ครับอุ้ยมันจัดครับมันจัดครับลาเซลอสได้หลอดกำลังจะจบบ้านเกาหลีใต้กลายเป็นพลิกกลับมาอย่างดุเดือดของประเทศไทยแล้วเฟดลินครับอันเดอร์สกิลเก็บ Xbox ไปได้ ประเทศไทยกำลังจะปิดเกมเกาหลีใต้ครับอู้แล้วลาเซลอสอย่างตึงเลยครับนี่ครับลาเซลอสของประเทศไทยครับ โอ้โหลาเซลอสเนี่ยตึงจัดครับหลอดตีบ้านมาเฟสลินเข้าไปเบรกแล้วเคลียร์เลยครับเล่นของเกาหลีใต้และเกมนี้น่าจะไม่ไหวครับหลอดตีบ้านแรงมากครับหลอดตีบ้านอย่างเดียวบูโน่กันไม่ไหวแล้วดูว่าจบไหมจบไม่จบเมลิซ่ายิงใส่ดอมาเตอร์ใส่ร่างของบรูโน่และจบทันทีเป็นประเทศไทยชนะเกาหลีใต้ไปในเกมนี้ครับ โอ้โหลานผิวจัดเลยครับ โอ้โหดูแบบจบไปเรียบร้อยครับในฝั่งของ ประเทศไทยครับโอ้โหแล้วลาเซลอนเก็บผิวจริงเนี่ย โอ้ไปขโมยหลอดของเกาหลีใต้ได้ครับโอ้จบเลยครับ กลายเป็นประเทศไทยที่นำไปก่อนหนึ่งเกมครับ